วันที่น่ากลัวที่สุดของปีมาถึงแล้ว และเมื่อเป็นเรื่องของการบิวอารมณ์ ไฟหลากสีก็สำคัญมาก เราจะแสดงให้ดูว่ามันหมายความว่าไง และเจ้านี่อยู่ตรงนี้ ดูดีนะถ้าฉันพูดเอง This is hello อะไรน่ะ นี่เหรอ ฉันยังไม่ได้ใส่ชุดเลยยีบอง ปีนี้ชุดของฉันเจ๋งสุด ซึ่งหมายความว่าไม่ใช้หมวกทรงสูง แต่ฉันมีชุดเหมาะๆฉันเก็บเจ้านี่ไว้นานแล้ว สวยใช่ไหมล่ะ และเป็นสีโปรดของฉันด้วย พร้อมหรือยัง โอ้มันลึกกึกกึ๋ย คิดว่าไง เออ เธออายุเท่าไหร่แล้วอะแปดขวบเหรอ ไม่หรอ แต่ฉันชอบเจ้าหญิงนางฟ้ามาตลอดนะ เธอพูดถูก มันแย่มาก แต่ฉันเพิ่งคิดอะไรที่ดีกว่าได้ แค่ต้องเตรียมการเล็กน้อย สำหรับสิ่งนี้คุณจะต้องมีหมวกทรงสูง และไฟแถบ โกวี อาร์ จี บี ไอ ซี แค่ติดแถบรอบหมวก ตอนนี้มันดูแปลกๆ แต่รอจนกว่าคุณจะเห็นไฟสว่างขึ้น คุณติดไว้บนเสื้อผ้าของคุณได้ด้วย ติดแนวนอนเหมาะกับเสื้อเบลเซอร์ตัวนี้ แล้วเสียบปลั๊ก แล้วให้มันสว่างไปเลยทุกคน แต่ส่วนที่เจ๋งที่สุด คุณควบคุมไฟได้ในแอป โกวี เมื่อดาวน์โหลดแล้ว ก็แค่เปิดแอป ล็อกอิน เลือกไฟของคุณ แค่นี้ก็เรียบร้อย จากนั้นคุณก็ควบคุมได้ทั้งหมดแบบไร้สายจากโทรศัพท์ตัวเอง พร้อมโชว์ชุดสุดเจ๋งนี้หรือยัง โอ้สาวๆ ดูชุดของฉันสิ เจ๋งมากใช่ไหมฮะ เอาล่ะ พวกเธอคิดว่าไง เอ่อ เจ๋งเหรอ เธอยังไม่เห็นเลยว่ามันทำอะไรได้บ้าง จัดไป มันลิงก์กับเพลง ปาร์ตี้ดูสดใสขึ้นเลยใช่ไหม แถบไฟโกวีพวกนั้นเจ๋งมาก คุณจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ หรือให้มันเปลี่ยนสีด้วยตัวเอง หลายคนตกใจง่ายในช่วงเวลานี้ของปี ยกเว้นลาน่า เบตตี้ ฉันรู้นะว่าเธออยู่ในนั้น ฮะ ฉันไม่กลัวเทปใสหรอกนะเบตตี้ เจอกัน ฉันเป็นคนเดียวที่มีจิตวิญญาณฮาโลวีนแถวนี้เหรอเนี่ย พลาสติก wrap เยอะเลยนะนั่น เอาแผ่นพลาสติก wrap มา และพันปลายแขนไว้ พันไปเรื่อยๆ หลายๆชั้น เอาเทปใสพันมันจะได้อยู่กับที่ แล้วก็กรรไกรตัดขึ้นไปที่ปลายแขนของคุณ ตอนนี้ปิดเทปหลังจากเอามือของคุณออกแล้ว เห็นลำตัวนี้ไหมมาติดไฟกัน ติดไฟแถบ โกวี อาร์ จี บี ไอ ซี ไว้ด้านบนเป็นแนวตั้ง ตอนนี้วางรูปร่างลำตัวอันใหญ่ด้านบน ติดเทปใส่ให้มันติดกัน ตอนนี้ก็ติดแขน ใช่ติดเทปเพิ่ม ได้เวลาโชว์แล้ว อย่าลืมหัวล่ะ ได้เวลาเลือกสีด้วยแอป โกวี เจ๋งมากใช่ไหม นี่ต้องทำให้ลาน่าตกใจแน่ เธอกลับมาแล้ว ทำไมในนี้มันมืดจังอะ มันต้องดีมากแน่ๆเลย มาดูกัน เบ็ตตี้กลับบ้านหรือยังอะ ไฟดับหรือไงเนี่ย เดี๋ยวไปเช็คก่อน มันได้ผล เบ็ตตี้ เกิดอะไรขึ้นอะ ดูหน้าเธอสิ ได้เวลาเปิดไฟโกวี่แล้ว ดูหน้าขนลุกใช่ไหม ฉันทำให้มันเปลี่ยนสีได้ด้วย ฮัลโหล ได้โปรดอย่าทำร้ายฉัน ฉันไม่อยากตาย โอ้ไม่ แอปนี้ทำให้มันง่ายมาก ถึงเวลาเล่นใหญ่ไฟกระพริบแล้ว ไฟกระพริบพวกนี้สร้างมูดได้จริงๆ เดี๋ยวนะ ทั้งหมดนี้ต้องเป็นแผนเบ็ตตี้แน่ๆ โอเค ได้เวลาออกมาแล้ว อะแฮม แค่เพิ่มจิตวิญญาณฮาโลวีนเองน่ะ ด้วยการทำให้ฉันหัวใจวายอะนะ อย่างน้อยไฟก็เจ๋งนะ ฉันเอาเครื่องดื่มแก้วโปรดมาให้เบ็ตตี้ วันนี้วันฮาโลวีนเหรอ หยุดเล่นไอจีก่อน รู้ไหมวันนี้สามสิบเอ็ดตุลาคม อะไรนะ เรายังไม่ได้แต่งบ้านด้วยซ้ำ โหเอ้ย เราต้องมีอาหารบ้างใช่ไหม โอ้ยฉันน่าจะไปซื้อของอ่ะ เว้นแต่ว่า เราแค่ต้องมีความคิดสร้างสรรค์สักหน่อย มาทำกันเลย เริ่มด้วยการเทน้ำแดงลงในชาม จากนั้นก็ใส่ขนมลูกตา เริ่มดูนองเลือดแล้ว พอเสร็จแล้ว เอาถุงมือลาเท็กซ์มา เติมน้ำจนเต็ม เอาใส่ในช่องแข็ง ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง มันก็ควรจะแข็งแล้ว ใช้คัตเตอร์ ตัดถุงมือเพื่อเอาน้ำแข็งออก และเอาใส่ในชามเลย ยุย เอาวางไว้ก่อน มีฮอทดอกบ้างไหม ค่อยๆเฉือนร่องเล็กๆ แล้วตัดส่วนสี่เหลี่ยมด้านบน เริ่มดูคุ้นๆหรือยัง เอานิ้ววางไว้ก่อน แล้วใช้ชีสก้อนมาทำเป็นเล็บ แล้วราดด้วยเลือด เอ่อ ซอสมะเขือเทศน่ะ อี คอยดูเป็นอาหารฮาโลวีนหน่อย ดีจัง ได้กินสักที แต่ดูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นวันฮาโลวีน ไม่มีของตกแต่ง แย่จังเลยว่าไหม เหมือนไม่ได้ feel วันฮาโลวีนเลยอ่ะ ถ้าไม่มีใยแมงมุมกับโครงกระดูก เดี๋ยวนะ เมื่อวันก่อนฉันเช็คออนไลน์ เราได้เห็นแสงไฟเจ๋งๆทั้งหมดของโกวีไปที่หน้าที่มีไฟแถบ อาร์ จี บี ไอ ซี และเลือกจากไฟขนาดต่างๆมากมาย และแค่คลิกเดียว พวกเขาก็จะมาส่งที่บ้านคุณเลย ขอบคุณค่ะ ฉันสั่งมาหลายขนาดเลย เริ่มกันเลยไหม ไฟโกวีแง่ล่ะ คุณไม่ต้อง set up อะไรเลย แค่ดึงออกมาและติดกับโซฟากับเฟอร์นิเจอร์อื่นๆ มันมีไฟทีวีด้วย เธอจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันอยู่ตรงนี้ ที่คุณต้องการก็แค่การตกแต่งเพิ่มเติมเล็กน้อย เพื่อทำให้ทุกอย่างดูเป็นฮาโลวีน น่ารักจัง เจ๋ง ที่นี่ดูยอดเยี่ยมไปเลย ดู backlight ทั้งหมดนี้สิ อยากดูสีอื่นไหม คุณทำได้ด้วยตัวเองด้วยแอป Govee เลือกคอลเลกชันเฉดสีด้วยมือ จากนั้นเลือกรูปแบบการจัดแสงที่คุณต้องการ เรียบร้อย ว้าว เหมือนจัดแสดงแสงสีที่บ้านเลย แล้วใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีในการตั้งค่า แถบ อาร์ จี บี แบบคลาสสิกมีสีเดียว แต่แถบไฟ อาร์ จี บี ไอ ซี ใหม่นี้ แสดงสีต่างๆพร้อมกัน บอกแล้วว่าไฟน่ะสำคัญ ดูนี่ Alexa เปลี่ยนไฟทีวี Govee เป็นสีฟ้า ใช่ คุณควบคุมได้ผ่าน Alexa นี่แหละที่ฉันเรียกว่าแสงอัจฉริยะ เข้าใจหรือยัง ตอนนี้ได้เวลาปาร์ตี้แล้ว เราอยากดูสวยไม่ใช่น่ากลัว แป้งกระจาย เอ๊ะเอ๊ะเจ้า อะไรเนี่ย เส้นใหญ่ขนาดนั้นไปทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย มันกันน้ำด้วยอ่ะ เดี๋ยวก่อน บางทีทิชชู่อาจช่วยได้นะ เธอทำให้มันแย่ลงนะล่ะน่ะฉันดูเหมือนคนกวาดปล่องไฟเลย ขอบใจ แย่จังแฮะ เดี๋ยวนะ ทิชชู่นี่อาจจะใช้ได้ วางสี่เหลี่ยมเล็กๆบนแก้มของคุณ ทำให้เปียกด้วยแปรง ค่อยๆฉีกทิชชู่ ปลายแปรงใช้ได้ดีที่สุด ใช้แปรงอีกอันทำให้จับเป็นก้อน ทากาวปลอดสารพิษลงบนแปรง ทาสีลงบนทิชชู่ ใช้แป้งทารองพื้นตามปกติ และทาด้านบนกาว มันควรจะเริ่มดูเหมือนผิว ทาเจลลิปสติกสีแดงลงบนแปรง แต่ไม่ได้เอามาทาบนริมฝีปากของคุณ ทาบนผิวที่ไม่ได้แปะทิชชู่ ระวังอย่าให้เข้าตา จากนั้น blend ด้วยฟองน้ำ ใช้คอนซีลเลอร์เกลี่ยขอบ จะได้ไม่เห็นทิชชู่ คอนแทคสีแดงเหมาะมาก ดีที่เป็นวันฮาโลวีนใช่ไหม ฉันรู้ ฉันเป็นโปรด้านการแต่งหน้า เราจะสายแล้วไปกันเถอะ คลิปนี้สนับสนุนโดยโกวี คิดว่าเคล็ดลับฮาโลวีนและไฟโกวีทำให้วันหยุดที่น่ากลัวของคุณสดใสขึ้นได้ไหม ดูลิงก์ในคำอธิบายเพื่อลุ้นรับไฟแถบ อาร์ จี บี ไอ ซี ฟรี ลองใช้กับเพื่อนๆแล้วบอกเราว่าเป็นไงบ้าง ได้ดูพวกนี้หรือยัง กดติดตามเพจ YouTube ของเราคุณจะได้ไม่พลาดความสนุก